ต้นหอมในกระถาง หน้าฝนก็จะประมาณนี้ บ่ปานใด บ่สวยนะคะ บ่สวย เบิ่งดู ใบเหลืองใบกรอบหมด นี่แหละเพิ่นว่าขึ้นโคนนะพี่ๆ เพื่อนๆ ไม่สวยเลย เพราะว่าฝนตกทุกวัน ฝนของเราตกทุกวันนะคะ ฝนบ้านเรา ฝนตกทุกวัน ทุกวัน เบิ่งดูล่ะ หอมเฮาก็บ่สวยแล้วเนาะ เอาพอได้อยู่ได้กิน บ่สวยกะกินไปตามบ่สวยนี่แหละ ก็จะปลูกยากแน่นะคะ หน้าฝน เพราะว่าเฮาบ่ได้มุงหลังคาเนาะ บ่มีโดมให้ ก็คือว่าเฮาปลูกไปตามธรรมชาติ ถึงจะปลูกในกระถางล้อรถก็ตาม ก็คือว่าก็อยู่ในที่กลางแจ้งคือเก่า โดนฝนแล้วก็มาโดนแดด ก็จะได้ประมาณนี้ คนชอบปลูกเนาะ <laughs> ฝนก็ได้ ฝนก็ต้องปลูก เพราะว่าเราชอบปลูกนะคะ ถอนหญ้าทำความสะอาดให้ด้วย หน้านี่ก็รักษายาก เหลืออีกบ่กี่เดือนก็สบายดอก เพราะว่ามันจะเข้าฤดูหนาว ถ้าหนาวนี่ โอ้ย ต้นหอมนี่งามขนาดเลยนะ สวยงามไปถึงเดือนมีนาเลยล่ะค่ะ มีนา ต้นเมษา ผักจะสวยงามในช่วงฤดู ถ้าปลูกกลางแจ้งนะคะ เฮาบ่ได้มุงเนาะ บ่ได้มุง เฮาก็ปลูกไปแบบธรรมชาติ มีแดดมีฝน เห็นที่ว่างบ่ได้ เห็นอันนั้นว่างบ่ได้ เราก็ปลูกไป แบบลดต้นทุนบ่ได้ซื้อกินนะคะ เนี่ย หน้าฝน หน้าฝนบ่งาม แต่ก็มีความสุขนะคะที่เราได้ทำนะ แต่เราก็มีความสุข ปลูกไว้นี่ก็หลาย ก็เยอะอยู่ เยอะอยู่เหมือนกัน เสียงนกฮ้อง เสียงนกร้อง ถอนหญ้า ใบที่เหี่ยวแห้งเราก็เก็บออกไปด้วย หน้าฝนก็จะรักษายากไปหน่อยนะคะ เบิ่ง อันนี้ก็ยังกระถางนี่ ตรงนี้ก็ยิ่ง โอ้ย หญ้าเยอะเลย เฮาเอาแกลบมาใส่มันจะแบบดินซุยดีนะคะ ดินของเฮาก็จะซุยดี ร่วนซุยเนาะ เอิ้นดินร่วนซุย ถี่โพด หนานนี่ถี่โพด ถี่เกิน มีแค่นี้แหละที่ทำ ขอบคุณนะคะที่รับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ